สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาไทยกันนะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
มาตราตัวสะกดในภาษาไทย ต่อไปเรามารู้จักมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน มีสี่มาตราคือ มาตรากก มาตรากด มาตรากล
และมาตรากก
มาตรากกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกด เช่น ปัก เลข วิหก เมฆ ข้อสังเกตให้นักเรียนสังเกตที่การออกเสียง ในมาตรากกจะออกเสียงเป็นกอไก่เป็นตัวสะกด
ตัวอย่างเช่น เลข ลอ เอกอ เลข เมฆ มอ เอกอ เมฆ วิหก วอ อิ วิ หอ โอกอ หก วิหก
มาตรากฎคือคำที่มีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง สอศาลา สอฤๅษี สอเสือเป็นตัวสะกด เช่น แปด ตรวจ การ์ด บงกช กฎหมาย ปรากฏ อิฐ ครุฑ วัฒนา ลิศ โอสถ บาท โกรธ กระดาษ รถ เลิศ ข้อสังเกต ให้นักเรียนสังเกตที่การออกเสียง แม่กดจะออกเสียงเป็นดอเด็ก
ตัวอย่างเช่น แปด ปอ แอ ดอ แปด รถ ลอ โอ ดอ รถ อิด อ อิ ดอ อิด
มาตรากลคือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด เช่น นาน วิญญาณ วานร กาลเวลา พระกาฬ ข้อสังเกตในมาตราแม่กน จะออกเสียงนอหนูเป็นตัวสะกด
ตัวอย่างเช่น วานร ว อา วา นอ น นอน วานร บอล บอ น บอล การ ก อา น การ
มาตรากบ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และฟอฟันเป็นตัวสะกด เช่น กลับ บาป ลาภ นพรัตน์ กราฟ ข้อสังเกตในมาตรากบ จะออกเสียงบอใบไม้เป็นตัวสะกด
ตัวอย่างเช่น ลาบ ลอ อา บอ ลาบ รูป ลอ อู บอ รูป นบ นอ โอ บอ นบ
เราได้รู้จักมาตราตัวสะกดในภาษาไทยกันแล้วนะคะ หากนักเรียนไม่แน่ใจว่าคำที่นักเรียนอ่านเป็นมาตราตัวสะกดในมาตราใด ให้นักเรียนลองฝึกออกเสียง ลองสะกดในคำนั้นๆ นักเรียนจะสามารถเข้าใจ และบอกได้ว่าเป็นมาตราตัวสะกดในแม่ใดค่ะ